ประเดิมผลงาน อ๋า-โนอาร์ เปรี่ยมไธสง สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับ SrGram 101 ครับผมก็ต้องบอกว่านะขอบคุณนะฮะที่หลายๆคนนะฮะติดตาม SrGram 101 มาเรื่อยๆนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอย่างเป็นทางการนะฮะกับ srgram.app นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแอปนะฮะของคนไทย เป็นเว็บของคนไทยที่ดูแลในเรื่องของแพลตฟอร์มนะฮะ NFT Music ครับอย่างเป็นทางการนะฮะใครที่ชอบในเรื่องของ NFT นะครับสนใจเรื่อง NFT แล้วก็ทำงานเพลงอยู่แล้ว หรือกำลังสนใจในเรื่องของวงการเพลงต่างๆ ต้องฟังคลิปนี้และต้องมาใช้บริการ srgram.app เลยนะฮะวันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงผลงานของนักแต่งเพลงครับผมที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยนะ ของ SrGram นะฮะที่เพิ่งจะเริ่มนะเข้ามาศึกษาแล้วก็เข้ามาสร้างผลงานเอาไว้ใน SrGram นะเป็น NFT นะฮะกับคุณอ๋า-โนอาร์ เปรี่ยมไธสงครับผมคนคนนี้เนี่ยต้องบอกว่า เคยแต่งเพลงนะครับให้กับ พี่ดูโอเมด้วยนะกับเพลงชนแก้วนะครับลองไปหาฟังกันได้ใน YouTube นะครับผม แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยคุณอาเองเนี่ยก็เข้ามาใน srgram.app นะฮะแล้วก็นำผลงานครับมามิ้นเป็น NFT ฮะโดยเฉพาะนะไอเป็นเพลงที่ต้องบอกว่า แต่งเอาไว้เยอะมากนะฮะเป็นผลงานเพลงที่เพิ่งแต่งเอาไว้เป็นพวก demo ต่างๆนะครับเป็นไกด์เพลงนะฮะมีทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองนะฮะยังไม่ใช่เพลงสำเร็จรูปนะครับเป็นไกด์เพลงเป็น demo นั่นเองใครที่นะครับสนใจอยากจะ เข้ามาซื้อไกด์เพลงเหล่านี้นะครับและเป็นเจ้าของ NFT ไปพร้อมๆกันด้วยเนี่ยแล้วเอาเพลงนี้ไปต่อยอดสร้างเป็นผลงาน นะเอาไปใช้กับศิลปินหรือว่าเอาไปทำเป็นเพลงของตัวเองลง YouTube อะไรก็ตามเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะฮะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าวงการนักแต่งเพลงเนี่ยที่เขาขายเพลงกันอยู่นะอาจจะเป็นไปขายตามบริษัทหรือว่าขายอยู่ในกลุ่ม Facebook ต่างๆที่เป็นนักแต่งเพลงนะฮะตอนนี้เขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะเขาเข้ามาสู่วงการ NFT แล้วครับแล้วก็เป็น NFT Music ครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไปนะฮะว่า มันสามารถมิ้นออกมานะฮะเป็นแบบ เพลงเป็นไฟล์เพลงเพลงเดียวนะฮะเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถมาเป็นเจ้าของจับจองไกด์เพลงเพลงนั้นซึ่งยังไม่เคยผลิตเป็นเพลงที่ไหนนะฮะยังไม่มีเจ้าของที่ถ้าเรียกว่าลิขสิทธิ์ที่เอาไปทำเป็นผลงานออกสู่สายตาประชาชนนะยังไม่มี ก็ เอาไกด์เพลงตรงนั้นเนี่ยมามิ้นเป็น NFT ขายกันได้เลยนะซึ่งข้อดีก็คือว่าอะไรคนที่ซื้อไปสามารถนำไปทำเป็นเพลงนำไปใช้ประโยชน์ได้ตามกฎหมายฮะตามสัญญาที่จะเซ็นกันในอนาคตนะครับหลังจากที่ซื้อไปแล้ว นะแต่ผู้แต่งเพลงหรือผู้ที่เป็นเจ้าของเพลงนี้ที่สร้าง NFT ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะยังคงได้รับ ผลประโยชน์หรือค่าลิขสิทธิ์จาก NFT ตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆครับหากมีการขายต่อๆกันไปไม่แน่ครับบางเพลงอาจจะโด่งดังเป็นพลุแตกเลยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้ฮะผลงานของคุณอ๋า-โนอาร์นะครับลองไปดูได้เลยนะฮะเข้ามาใน SrGram ตอนนี้เนี่ยเจอแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะฮะเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปตามดูฮะเอามาอัปเดตให้ดูครับว่ามีนักแต่งเพลงหรือว่าศิลปินคนไหนบ้างครับที่เข้ามาใช้บริการนะสร้าง NFT ของตัวเองใน SrGram.app กันแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามการอัปเดตนะฮะผลงานของศิลปินใหม่ๆนักแต่งเพลงหน้าใหม่ๆหรือจะเป็นนักแต่งเพลงที่เป็นระดับปรมาจารย์ก็ตามที่จะเข้ามาในอนาคตนะฮะฝากติดตามกันด้วยนะฮะทาง SrGram 101 นะครับหรือเข้าไปดูได้ที่ srgram.app นั่นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนพร้อมกับฝากผลงานของคุณอ๋า-โนอาร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ